โอเค สวัสดีเหล่า Fortune ทั้งหลายนะฮะ ผมไมกี้วันนี้นะฮะ เราก็อยู่กันใน Minecraft กันอีกแล้วนะครับผม ใน part ที่สองนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับ part แรกที่คุณภาพคลิปมัน เอ่อ แย่มากนะฮะ ก็ อันนี้ก็ปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มาต่อกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูพื้นที่อีกรอบแล้วกันนะ เพราะว่า part แรกรู้สึกดูไม่รู้เรื่องเลยนะแบบพี่พี่พี่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมีแมวด้วย อันนี้นะก็เป็นอย่างที่บอกนะ เป็น seed ที่ไปเจอมานะ จากสภาพนี้ก็คือสวยงามแบบสดๆนะ ตรงนี้ก็มีภูเขา ฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเขาหิมะอีกอันนึงนะครูครูพาไปดูกันนะ นี่นะฮะ โอ้เขาอีกอันนึง ถือว่าสวยใช้งามใช้ได้ สวยงามใช้ได้ ใช่นั่นแหละฉันพูดอะไรเนี่ย นี่นะก็คืออีกฟากหนึ่งจะเป็นเอ่อทะเลสาบน้ำแข็งนะ <laughs> ตกใจหมด โลลี่นะฮะ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจนาย โอเคนะ วันนี้เราก็จะไปเข้าเหมืองกันอีกรอบเหรอ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแถวแถวเอ่อหมู่บ้านนะ แล้วก็น่าจะมีการตกแต่งบ้านกันด้วยนะครับ ผมจะขโมยบ้าน เอ็น พี ซี นะ หลังนั้น ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย โอเค เรามาถึงแล้วนะ นั่นจะเป็นถ้ำแถวแถวจุดเกิดนะฮะ โอ้ลิโอ้ ฉันเห็นสิ่งที่มันไม่ดีแล้วนะจังหวะ เอฟ พี เอส จะต่ำนี่ก็ต่ำเลยนะ นี่แน่ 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 โอ้ shit นี่แน่ โอเค มาดูกันดีกว่านะ โอ้โห holy holy shit เข้ามานี่คนละบรรยากาศเลย ข้างนอกฝนตกด้วย holy shit เฮ้ย นี่มันทำลับชัดๆ ลับที่ไม่ลับ หรือว่าโคตรสวยเลยนะฮะ โอ้โอ้ย เฮ้ย ต้องของดีเลยนี่นะ นะ ข้างล่างเป็นแบบว่าเหมืองเก่านะ เราค่อยลงไปดูนะฮะ มันเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้ก็มีเลวีนอีกแล้วนะ ใช่ปะค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าโคตรของโคตรกว้างนะฮะ เหมาะสำหรับแบบว่าสร้างอะไรสักอย่างในนี้จริงๆ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลงไปกันนะ โอ้ นี่ไม่น่าจะเรียกว่าค่อย มันสามารถทำอย่างนี้นะวิวฉันลืมเปิด Dynamic Light ยังไงหรืออะไรสักอย่าง yes โอเค อืม ลงไปเลยดีไหม สำรวจกันล่างรู้สึกจะมีซอมบี้นั่นน่ะหนึ่งตัว มันเห็นชั้นอย่างนั้นเหรอ แล้วมีกล่องด้วย หนึ่งตัวไม่น่าเป็นไรหรอก โอ้ นี่เนี่ยเขาใช้ดาบกันเขาใช้แต่ขวานกันนะฮะ โอ้โห วัยรุ่นขวานซิ่งตรงนี้ทางตันเหมือนเดิมปักทอดไว้สองอันนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นทางตันเท่านั้น you know เฮ้ย what the fuck มีน้ำไหลออกมา จู่ๆก็มีน้ำตา what the มันต้องมี something นะสำรวจของตรงนี้ โอ้ เอ่อ นายอยู่ไหนจอร์จฉันได้ยินเสียงนายนะ Holy shit จอร์จน้ำหนึ่งจอร์จมาดิ มาดิจอร์จมาดิจอร์จมาดิจอร์จอืม เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางใช้ได้เลยนะ มันก็ดูจะไม่หลงง่ายด้วย โอ้ Deep Strider เหล็กอีกแล้วก็ lapis lazuli นะ บีทรูทขนมปัง แล้วก็ torch แล้วก็มีรางด้วย มีรางนะ แสดงว่าไม่ดี เออผมคิดว่าผมต้องทำที่เก็บของสักหน่อยแล้วนะ ขึ้นไปทำที่เก็บของกัน ลืมเอาของไปเก็บบ้านนะ เพราะเรายังไม่มีบ้านโอเค โอ้ ไม่ ฉันจะไม่ยุ่งกับนายอะ <laughs> ไม่เข้า เอ้า เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมปรับไอ้นี่เป็น เออโอเค เขาเรียกว่าการ travel นะฮะ เดินทางข้ามเวลาเซิร์ฟมัน delay นิดนึงนะฮะ เราเอาจุดตั้งแคมป์ไว้ตรงนี้เหมือนเดิม วางนี่แล้วก็ทำกล่องนะฮะ ตรงนี้ เก็บของที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะ อันนี้อาจจะเอามา craft ที่ขุดอีกสักอัน มานี้เพิ่มนิดนึง ประตูเก็บไว้นะฮะ ประตูช่วยชีวิตนะจาก part ที่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บของเพิ่มเติม นี่ลงไปน่าจะไม่มีอะไรอะไรแล้ว โอ้ shit ประมาณนี้นะ ล็อกหลบ ไม่ เดี๋ยวใจเย็น ฉันอยากเก็บของราง name tag torch ก็ pumpkin seed melon seed นะฮะ เก็บละ เก็บรถไปด้วย เก็บรถ <laughs> หวงนะ อุ้ย ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วย เอ่อ spawner spawner แมงมุม skeleton แบบ double skele สิ่งตัวอะไรอะนั่นมันคือเสียงตัวอะไรกันแน่นะ แย่จริงๆ ฉันไม่มีดาบก็คือฉันต้อง craft ดาบสักหน่อยนะฮะมาตีแยแมงมุมก็ดี ต้องการดาบ ดาบหินมาก่อนก็ได้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งนี้เราก็มีเหล็กนี่นะเดี๋ยวเอาเหล็กเพิ่ม อ่า โอเค นี้ใช้เป็นสำรองก็ดาบ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมันก็ยังคงมีที่แยกอยู่นะแล้วว่าเราไปสำรวจแบบว่าทางแยกก่อนนะ ก่อนไปสำรวจตรงกลาง โอ้ โอ้ ทางตันนี่เอง เข้าใจละ ทางนี้ประจบกัน ทางนี้น่าจะมี มีทางตัน เย่ ทางตัน มองซ้ายมองขวา ทางตัน อันนี้ก็ทางตันใช่ไหม ใช่ ทางตัน ทอดสองอัน น่าจำไม่ได้ได้ไงเนี่ย ปักเองลืมเอง แอนอนาเตอร์ทางตัน แต่ก็ไม่ตันสักทีเดียว นะฮะ วู้ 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 โคตรยาว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย double double อืม นี่แน่ เจอแบบ double นะฮะ จู่ๆก็ double โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร กลับไปแล้วก็ปักท็อตเป็นสองขีดซะสองอัน ปักท็อตแบบ double นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร ทางนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเหมือนกัน มีถ่าน ทุด ทุด ขุดไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ ฮาเวล โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ทางตัน แล้วก็ ถอยกลับ น่าจะถอยกลับยาวเลย ใช่จริงด้วย ทางตัน ก็วาง ทางขึ้น ตรงนั้นก็มีอีกหนึ่ง ขอลองไปดูหน่อยละกัน นี่นะฮะ โอ้ เป็นทางที่มาบรรจบกันนะฮะ ไปดูข้างล่าง ตึ๊บตึ๊บรู้สึกจะเป็นทางตันใช่ไหม ใช่แล้ว ทางตันอีกแล้ว แล้วก็ปักไปเหมือนเดิมเลย ทางนี้ เป็นอนัตตทาง อนัตตทาง แล้วก็ทางทางทาง แล้วก็ทางอีกแล้ว ต่อไป ทางตัน แต่มีเหล็ก โอ้ โอ้ นายอย่าตาย พวกนายอย่าตาย ฉันจะทำให้นายตายไอ้แน่ เอาหมึกไปเขียนป้าย ทางตันอีกแล้ว ทางตัน เย่ โอเค ท็อตสองอันเหมือนเดิมนะฮะ ขอเคลียร์ทางหน่อย ให้มันสวยๆ ทางนี้มันจะมี เอ่อ โอเค มีลาวาแล้วก็เป็นส่วนของ deepslate แล้วนะ เริ่มเข้าใกล้ deepslate ขออนุญาตนะฮะ ข้างล่างน่าจะ มีอะไรสักอย่าง ลองลงไปดูก่อนนะ โอ้ โอ้โหโอ้ ไปก่อน อันนี้ไป อ้ย ชิต โดน <laughs> โดนน้ำดัน โอ้ another zombie and double zombie โอ้ย ตรงนี้ เหมือนของ part ที่แล้วเลยนะ แต่ part ที่แล้วนี่ช่วงหลังผมตัดทิ้งเพราะว่ามันกระตุกจนดูไม่ได้นะฮะ หนึ่งเฟรม per ten second นะฮะ มันไม่ดีมากๆเลยนะ โอ้ holy shit what the hell ไฮยา เมืองใหญ่อีกแล้ว Uncle Roger don't like this cause it's too dark แม่น มืดมากๆ ตรงนี้น่าจะไปได้อยู่ ลองไปสำรวจตรงนี้กัน อ่าฮะ ทางตันไหมทางตันโอเค โอ้ เรือเอ้ยเย มานี่สิ ใช่ฉันหมายถึงนายละนายอยู่ไหน เออ มาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่า ทอดปักทอดปักทอดโอ้เป็นทางที่ประจบกันอีกแล้ว โอ้ ทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆจะตันอยู่แล้วก็โผล่มาอีกทั้งวันเลยวันเนี้ยขอเหมืองแบบ เบิ่มเบิ่มเลยนะ คือลือนะ ไปข้างหน้าดีกว่า โอ้ชิต ปักทอด ปักทอดก่อนแรกที่ทำคือปักทอด ปักทอด holy shit โอ้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ ทุกท่านเนี่ย นี่ขนาดวันพระใหญ่นะไม่ใช่วันเหมืองใหญ่ไม่เว้นกันเลยนะถ้ำเนี่ยนะ โอ้ของเต็มแฮะ อืมเดี๋ยวค่อยแล้วกัน นะ ยังพอได้อยู่ เฮ้ยนี่มันใหญ่เกินไปแล้วนะ มันโคตรโคตรของเบิ่มเบิ่มคือลือเลยนะ โอเค อุ้ย skeleton มาหมดปะล่ะอุ้ย หมดปะล่ะเฮ้ยฉันยิงไม่โดนอือหือ สองต่อศูนย์ สองต่อศูนย์เออเอ้ย <laughs> อะไรไม่ได้ยิงกับคนยิงได้ยิงกับ skeleton ยิงมัน นี่อ่ะอ่ะกระตุก แหลก แหลก <laughs> ถือโล่แต่ไม่ใช่โล่นะฮะครู งั้นเราเก็บโล่ <laughs> เก็บโล่ไว้ถือท็อตเอาดีกว่ามีทางอีก อีกแล้วทางอีกแล้วทางอีกแล้ว หลายแยกซะเหลือเกิน โอ้ ทางขึ้นไปทั้งหมดนี่ <laughs> มีเสียงละวาอีก โอ้ บอกเลยว่าพักใหม่นี่เหนื่อยเหนื่อยขุดเหมืองนะขุดเหมืองเพลินๆแล้วก็มาเจอทางแยกอีกแล้ว หุยเพชรเอ้ย emerald ว้าว emerald ใน deep ชั้น deep โอ้ใช้ได้นะ มาหายากกว่าปกตินะ เพราะมันอยู่ในชั้น deep ชั้นอยู่ที่ไหนเดี๋ยวอู้ ว้าว ว้าว มีแต่ว้าวนะฮะน่าจะจบกันที่เดิม ไม่ใช่มันไม่ได้ประจบกันชิบหรอมันไม่ได้ประจบกันที่เดิมนะ ดีนะที่ไม่หลงอ่ะโอ้ มีอ่าฉันลืมแล้วนะมันเรียกว่าอะไร เดี๋ยว เก็บไว้อุ้ย สวยงามอ่ะ สวยงามอ่ะ โอ้ยทางแยกอีกแล้วมันจะแยกเยอะไปไหนนะขอดูพิกัดก่อนนะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ล่ะ เอ้ย น้ำลึกอีกแล้ว ลึกแต่ไม่ลึกมากแต่มันก็กลัวอยู่ดี นะ เฮ้ย มันมันเป็นแค่เสียงน้ำนายจะกลัวอะไรล่ะฮะ เรากลับไปทางเดิม ทางนี้ใช่ไหม ใช่โอเคไหนดูตรงเพชรหน่อยซิตรงนี้ปักท็อตไปอีกหนึ่ง โอ้เดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่อ่ะดิ ฝั่งเป็นไอ้ เมื่อกี้นะที่เราไปมาเราขอลองขุดดูก่อน ขุดอ้อมๆนะ อ่าใช่จริงด้วย นี่นะแล้วก็จะมาเจอกับตรงเดิมเลยนะ มานี้ นะที่เดิม โอเค ถือว่าทำทางไว้ก็ดีนะดูเพชรกันหน่อยดีกว่า โอเคไม่ลึกมาก ไม่ไม่เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันลึกด้วยนะ แล้วก็ทางแยกอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ทางแยกอีกแล้ว แล้วก็ทางแยกขึ้นไปอีก แล้วก็กลับมาตรงเดิม ตรงเดิมตรงไหนวะเนี่ย ตรงที่เราเคยมานั่นแหละฮะแต่ เออ <laughs> ตรงเดิมที่ไม่ใช่ตรงเดิมที่ไม่ใช่ตรงเดิมที่เป็นเพชรนะอ่ะว่าแต่เราจะกลับไปตรงเดิมยังไงงั้นเรากลับไปทางเดิมก็ได้ เพื่อที่จะให้กลับไปเป็นตรงเดิมนะ อ้าน้ำ เงยหน้าเอาก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้นี่เพชร เพชรเพชรเพชรเสียงอะไรอ่ะ มีอะไรใต้น้ำ ไม่รู้มีเพชรอยู่ในน้ำ มาแบบนี้เลยดีกว่า ปิดไปเลยนะฮะ น่าจะประมาณห้าโอ้เยอะกว่านั้นอีกสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดว้าว แปดอันไปเป๊ะ ว้าว สุดยอดนะฮะ ข้างล่างผมจะไม่ลงไปอย่างแน่นอนแล้วก็เราก็ไปทางนี้จะได้ไปประจบกับทางเดิมที่ไม่ใช่ทางเดิมที่เป็นทางเดิมแล้วเราก็มาเจอ ทางเดิมที่มีทางใหม่แล้วก็มี creeper ตัวใหม่ อันนี้ มามา มา โอ้ย ยังจะระเบิดได้ อันนี้ก็เป็นทางตันที่เป็นทางเดิมที่ไม่ใช่ทางเดิมนะฮะขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นทางใหม่ที่ไม่ใช่ทางเดิมนะ ข้างบนนั้นก็เป็นทางใหม่ที่ไม่ใช่ทางเดิมนี่คือทางใหม่ แบบใหม่ใหม่มากๆที่ไม่ใช่ทางเดิม นี่เป็นทางตัน ปักท็อกสอง แล้วก็ปักท็อตสองอัน ท็อตหมด เพิ่มไปอีกอัน ทางใหม่ที่ไม่ใช่ทางเดิม แล้วเราก็มาเจอทางเดิม ที่เชื่อมต่อกับทางใหม่ creeper ตัวใหม่ โอเค มาเจอทางตันทางใหม่ เราปักท็อตใหม่แบบสองอัน โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วใช่ไหม ทางใหม่ ทางใหม่อีกอันหนึ่ง โอเคเลย <laughs> What the fuck เอ่อ why ทำไม คือมันก็ดีเลยนะ ถ้าเป็นเหมืองใหญ่ๆนะ ฉัน ฉัน ฉันหลงทางง่ายมากเลย เฮ้ย มันคือทางใหม่ที่เชื่อมต่อกับทางเดิมฮะ นั่นเห็นไหม ทางใหม่ที่จะเชื่อมเชื่อเวลา ทางใหม่ที่เชื่อมต่อกับทางเดิมนะ โอ้เชียดของเต็ม แย่ละ name tag อืม ไม่ได้ใช้หรอกมั้ง แต่ทับน่าจะไม่ได้ใช้ อืม งั้นเราสำรวจแถวนี้ก่อนก็ได้นะ ที่เป็นทางใหม่ที่ต่อกับทางเดิมนะ What the fuck <laughs> เฮ้ยมันมันมันใหญ่เกินไปแล้วนะ อุ้ย เพชรอีกอันหนึ่ง เพชรอีกกองหนึ่ง เพชรอีกเม็ดหนึ่ง ซอมบี้อีกเป็นม็อบ เป็นม็อบ ใช่ ซอมบี้คือม็อบชนิดหนึ่ง นะฮะ เราได้เวลากลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย อือ skeleton ซอมบี้ตัน ซอมบี้ ไอ้ทางซอมบี้ มาฮู้ ฮู้เจ็บ ใช่ ฉันเจ็บ อย่าไปเล่นกับความมืด ฉันมองไม่เห็น ฉันมองไม่เห็น In the dark อย่างนั้นเหรอ ชอบโจจิเหรอ ไม่ได้ ทีนี้มีฉันชอบโจจิ ได้แค่คนเดียวนะ เฮ้ย หลบกระสุนแบบ The Matrix อย่าเพิ่ง ฉันอยากได้ท็อต ของเต็ม อย่านะ อย่ายิงนะ โอเค เข้ามาแล้ว ล็อกหลบไปหนึ่งที กระโดดตีไปหนึ่งที โดนตีตูดไปหนึ่งที อย่า อย่า อย่ามาเกเรแถวนี้ อย่ามาเกเรแถวนี้ ฉันยิ่งวันไง ฉันยิ่งหวั่นไหวง่ายๆอยู่นะ Oh my fuck โอ้ holy shit ซอมบี้เด็ก Oh my fucking shit It's so fucking big Holy shit What the fuck ไอ้ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็ก ซอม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 บี้เด็ก ซอมบี้เด็กปิง เพิ่มความน่ากลัว โอ้ยได้อยู่ ยี่มีมีเด็กขี่ไก่ เอ้ยนั่นไงเด็กขี่ไก่ เด็กขี่ไก่ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา นี่เนี่ย ไม่ได้กิน อืม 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 ตีไม่โดน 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 ว่าไงเจ้าไก่น้อย นายเป็นอิสระแล้ว เดี๋ยวนะ ลุงพีเรียกไก่ว่าอะไรนะ เจ้ใช่ไหมอ่า ไอ้เจ้ ว่าไงเจ้ เรามาเจอกันในนี้เฉยเลย โอ้ ไม่ fucking shit โอ้ โดนสแลป Holy What the <laughs> มันจะใหญ่เกินไปแล้วนะ พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว <laughs> มันใหญ่เกินไป <laughs> วิ่ง ไอ้ shit no please please God man man what the fuck Enderman ตรงที่แรกนี่คือเรายังสำรวจไม่หมดเลยนะนะ เราก็มาเจอที่ใหม่อีกแล้วนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย เฉียดหัว เฉียดหัว ไม่ขอฮิวก่อน อย่านะ โอ้หลีชิต ขวานฉันจะพังแล้ว ไม่ได้พังเพราะตัดไม้ แต่เอามาเฉาะหัว มอน เฮ้ย ฮูลี่ อือหือมันเล่นลิ้น skeleton จุกให้เพื่อน อืม โอ้โห นี่ชุดโซ่ นี่เนี่ย ชุดโซ่แล้วไง ฉันก็ตีนายตายอยู่ดี ตี ตีนายตายอยู่ดี แบบ มันแบบบิ๊กแม็ก นะฮะ บิ๊กแม็ก นั่นคือทางออกใช่ไหม แสงมันไปเป็นแสงจากสวรรค์ยังไงไม่รู้ ว่าเราควรจะกลับบ้านได้แล้ว มันแบบว่ามันโคตร ใหญ่เลยนะทุกคน เนี่ย ดูดิ ตรงนั้นก็ยังมีอีกนิดนึง แต่ตรงนู้นก็มีอีก Holy moly ขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะตรงนี้มีเพชรจำได้หวานหมอนเงี้ยเงี้ยโอ้ย ยังมีข้างล่างอีก โอ้ยชิต ตรงนี้ยังมีอีกนิดนึง โอเค อีกนิดนึง ไม่เยอะมาก ฮ่า มีอีก <laughs> แล้วก็มีอีก หวังว่าจะเป็นทางตัน แต่เจอเพชรเยอะมากเลย โอ้ ทางแยก ไม่ใช่ทางตันละ ทางแยก เอาเก็บท็อตมากัน มันจะได้ดูนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจ นะ เก็บไว้กัน เรายังไม่เข้าไปสำรวจนะ <laughs> <laughs> ใช่กลับบ้านว่าแต่บ้านฉันอยู่ไหน No no poo today no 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 ไม่ แมงมุมฉันก็จะไม่ยุ่ง กลับบ้านละกลับบ้านละกลับบ้านวิ่งกลับบ้านอย่างเดียว ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นทางนั้นนะที่เราเห็นแสงสว่าง ไม่ฉันไม่สนใจนายใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเออใช่ใช่ใช่จำได้แล้วจำได้แล้วเป็น ช่วงแรกเลย แล้วก็น่าจะไปทางนี้นะแล้วก็ ขึ้นไปโอ้โห โอ้ย สิ่งเล็กนี่มันเริ่มมาจากแค่ เอ่อการสำรวจลาวา ที่เดียว จริงๆเลยนะ โอเค and เอ่อ ไปทางไหน <laughs> ตรงนี้รู้สึกจะเป็นทางตัน นะทอสองอันตรงนู้นก็ทางตัน ฮะ แล้วอะไรคือทางจริง น่าจะเป็นทางนี้ ก็น่าจะขึ้นทางนี้ใช่ไหมโอ้ น่าจะใช่นะฮะ โอ้ใช่ไหม เย้ในที่สุดเราก็ โอ้ โอ้โหแล้วตรงนี้ก็โคตรสวยแล้วปกคลิปปกคลิป บอกได้เลยว่า part นี้นี่ เหนื่อยสุดๆนะฮะโคตรใหญ่แล้วมันยังไม่หมดเลยนะน่ะ ผมยังไม่ได้สำรวจตรงนี้ให้หมดเลย เฟอร์นิเจอร์เราก็ยังไม่ได้ทำ เอ้ยเดี๋ยวเรา ขนของกลับบ้านเลยแล้วกันนะเราจะปิดคลิปไปกันไปย้ายไปอยู่ในบ้านเราจะได้มีบ้านสักทีเดี๋ยวเราขึ้น ได้ขึ้นกลับบ้านสักที นะ ขึ้นไปหาแสงแดดอืมพื้นดิน ฉันขอฉันจูบพื้นหน่อยสินะ ไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว มันจะมืดด้วยนั่นคือพระจันทร์ ใช่ไหม นั่นก็สวยงาม เราไปยึดบ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่านะฮะโอเคนี่นะฮะบ้านเราโอ้ย หน้าบ้านยังมืดอยู่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวท็อตมาปักนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาเป็นเตียง เดี๋ยววางกล่องกัน เอ้ยมันขวางทางแล้ว ตรงนี้ผมว่าเอาเป็นประตูเดียวก็พอแล้วมั้ง แต่ประตูมันจะเกะกะไป อ้าวชิต คงไปคนละทาง <laughs> นี่แบบนี้แล้วก็วางโต๊ะครับ วางไม้ตรงนี้เป็นกระจกเสร็จปุ๊บ ไหนที่ไม่จำเป็นเก็บไปก่อนเดี๋ยวนะเรา <laughs> เราไม่มีเอ่อถ่านเอ้ยเราไม่มีหินเลย นะฮะไม่ไม่มีหินสร้างเตา โมจะไปขุดแบบ deep stone นะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครับไง นี่ไง นะโคตรเท่โอ cabin ว้าว แล้วก็มีโต๊ะ มี นี่ด้วยนะ ลอง craft มาให้หมดเลย แต่ว่าเราหลังเล็กไปหน่อยนะ ทำให้หมด ทำให้หมด เอามาลองใช้นะฮะ ไม่ต้องมาเบลอเอเย่เลยนะ โอ้ <laughs> ไม่เคยใช้ mod เฟอร์นิเจอร์ นี่สิ ถึงจะคูนะ ตามจริงเราไม่ต้องการกล่องก็ได้เนี่ย นี่เนี่ย โอ้ยทะลัก นะฮะ โอเค แล้วก็เราเอาโต๊ะมาวางแบบนี้ไหมนะใช้ได้ อันนี้คืออะไร กล่อง โอ้ เป็นกล่องขุดนานมาก ประมาณนี้น่าจะพอใช้ได้นะ แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะวางเตียงนะ ข้างนอก นี่โต๊ะ <laughs> เอ้ย นี่ไง นั่งได้นะฮะ แต่ติดบั๊กฮะ <laughs> ดังนั้นอย่าหาทำเลย นะ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เฮ้ย เออ what the fuck <laughs> อยู่ๆก็เทน้ำ แล้วก็อาจจะเอาตรงนี้ นี่ วางไว้อีกอัน แล้วก็ นี่อาจจะเป็นโต๊ะ อ่า วางไว้เล่นๆ ไม่รู้วางไว้ทำไม แต่วางไว้เล่นๆ นี่มันจะเป็นแค่ เอ่อ เหมือนที่วางของเฉยๆ นะฮะ ประมาณนี้ ประตูสองอันเอาไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดตกแต่งกันอีกทีแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าชอบยังไงก็สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะ แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็เป็นแรงใจให้ผมด้วย กดกระดิ่งด้วยนะฮะ มันจะได้แจ้งเตือน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม